สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับจะพามาดูวิธีการตรวจเช็คซ่อมไดสตาร์ท อันนี้เป็นไดสตาร์ทของ เครื่องหกล้อนะครับอยู่ในเครื่องปั่นไฟ แต่หลักการเช็ค ใช้หลักการเดียวกันนะครับกับรถยนต์ทั่วๆไปเลยนะครับ วิธีการอันนี้มีอาการ บางอันนี้ทำงานปกตินะครับแต่ว่าบางครั้ง ที่ถอดขั้วแบตออกแล้วเอามาใส่ใหม่ จะเกิดอาการช็อตนะครับ คือไล่ทั้งระบบแล้วมีอยู่จุดเดียวคือ อ่าเป็นจุดที่ ไฟสามารถช็อตได้ spark ได้ก็คือไดสตาร์ทนะครับที่ต่อเข้าระบบแล้ว อ่ามัน arc จนขั้วแบตเตอรี่นะครับพังไปหมดเลยคือมีอาการช็อตนะครับน่าจะเป็น ชิ้นส่วนใดชิ้นส่วนหนึ่งช็อตลงกาว ลงโครงได้นะครับ แต่อันนี้ก็คือทำงานได้ปกตินะครับเป็นบางครั้งเท่านั้นที่มีอาการช็อต เราก็ยังหาสาเหตุไม่เจอแต่เราสันนิษฐานได้เลยครับตัวนี้ว่าคือไล่ถอดสายไฟออกทุกจุดแล้วเหลือไดสตาร์ทแล้วยังมีอาการอยู่ พอถอดไดออกแล้วมันหายนะครับอันนี้ เวลาจะใช้คือ มีอาการเคาะไดบ้างนะครับเคาะเคาะอย่างเงี้ยแล้วใช้งานปกติ ก็เลยฟันธงว่าเป็นที่ไดสตาร์ทนะครับตอนนี้เราก็จะได้ถอดออกมา หาตัวที่ลงกาวนะครับลงโครง แต่เบื้องต้นเราได้เคาะไดนะครับเดี๋ยวเราจะลองดูว่าตัวใดตัวหนึ่งช็อตนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการรื้อกัน เบื้องต้นเราจะถอด ชุดไดออก แยกออกจากกันก่อนนะครับ ชุดไดเบอร์สิบเจ็ด เราจะถอดออกมาใช้มิเตอร์นะครับ เช็คดู ว่ามีตัวไหนที่ลงโครงกับเสื้อ แต่อาจจะหายากหน่อยนะครับเพราะว่าบางครั้ง ก็ทำงานได้ปกติ แต่บางครั้งก็ ทำงานไม่ได้นะครับคือช็อตช็อตรอบหรือ ช็อตแบบ spark แต่เราก็ยังไม่รู้ว่าตัวไหนนะครับน่าจะมีสองมีสองส่วนนะครับที่เป็นชุดไฟฟ้า ชุดสะพานไฟตรงนี้ ขดลวดตัวนี้ หรือไม่ก็จะเป็นชุดนี้นะครับแปลงฐาน ตอนมันช็อตนะครับเราก็ลืมถอดชุดนี้ออก เพื่อที่จะได้รู้ เพราะว่าวันนั้นไปหน้างานนะครับก็เจอปัญหาตัวนี้ เราก็เลยแก้ปัญหาด้วยการเคาะก่อนทุบก่อน ก็เลยยังไม่รู้ว่าแยกส่วนสองส่วนนี้จะเป็นตัวใดตัวหนึ่ง นั้นเคาะตัวนี้นะครับ จำได้ว่าอืมเดี๋ยวนะจำได้ว่าเคาะ เคาะตัวนี้นะครับวันนั้น มันหาย อ่าเดี๋ยวเราจะถอดนะครับ นี้เราก็จะถอดตัวนี้ออกมานะครับ มาดูชุดท้าย อันนี้น็อตเบอร์แปดนะครับ หนีแล้วเจ้าเหมียวหนีก่อนทองยิบ นี้จะมีน็อตสามตัวนะครับอันนี้จะเป็นชุดสะพานไฟ จริงๆ อาการถ้า ช็อตบ้างไม่ช็อตบ้างนี่มันก็เช็คลำบากนะครับเพราะว่ามันไม่เห็นตอนที่มันลงกาว เราก็ไม่รู้ แต่เราเบื้องต้นเราจะต้องถอด พวก ที่เป็นทุ่น พวกนี้ออกมาเช็คนะครับมีตัวไหนที่ลงกาวได้บ้าง ทั้งชุดเลย นี่จะเป็นน็อตเบอร์สิบ ชุดนี้เราถอดออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้มิเตอร์นะจิ้มดู จริงๆบางครั้งมันทำงานได้ปกติเนี่ยมันจะหาไม่เจอ เดี๋ยวเราเอาพวกทุ่นออกมาวัดดูนะครับมันอาจจะตกรอบตกล่องจังหวะ ที่ช็อตก็ได้ ถ้าอาการมันเสียชัดเจนเนี่ยจะซ่อมง่ายนะครับตรวจเจอ ทำ mark ไว้สักหน่อย นี่ก็จะร่วงออกมาเลย ทั้งชุดนะครับ และทุ่น กลไกที่จะ สามารถช็อตได้ก็จะมีตัวนี้นะครับนี่ นี่เป็นขดลวดทองแดง อาจจะลงกาว แล้วก็ตัวทุ่น ตัวทุ่นนี่ต้องถอดตรงนี้ออกจะเป็นน็อต แล้วก็จะมีแปรงถ่านอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราถอดออกมาดูให้หายสงสัยกันเลย ชุดนี้นะครับ จะมีแปรงถ่านอยู่เดี๋ยวเราถอดออกมา เราจะถอด ดูแปรงถ่านด้วยนะครับชุดท้ายเนี่ย จะเป็นแปรงถ่าน จะใช้มิเตอร์นะครับเช็ค เช็คการลงกาว ของ ทองแดง เมื่อเราได้เราก็จะถอดตัวนี้ออกมา จะแน่นสักหน่อยนะครับเดี๋ยวเราใช้อุปกรณ์เคาะจริงๆต้องใช้ค้อนนะครับพอดีค้อน ของผมมันอยู่อีกที่นึง แค่นี้ก็หลุดนะครับ ไม่แรงมาก ถอดเพื่อให้หายสงสัยไปเลยนะครับมีตัวไหนลงกาว ช็อต แน่น มีกันแน่นแน่นลูกปืนเลย นี่ เราเราต้องเช็คดูนะครับมีตัวไหนลงกาวได้เอาออกมาวัดโดยใช้มิเตอร์นะครับวัด เดี๋ยว อี พี ต่อไป เดี๋ยวเราจะเช็คลงกาวนะครับ เช็คทุ่น ถอดออกได้นะครับตัวนี้ เอาทุ่นออกมาวัดตัวเปล่า ไม่รู้ว่าตัวไหนนะครับแต่เดี๋ยวจะเช็คดู ตรงนี้เป็นน้ำมันลื่นเลยนะครับ เอาคลิปต่อไปนะครับเราจะมาเช็คกัน